สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์พลอยนะคะ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 12 นะคะ ของวิชาระบบฐานข้อมูลเนาะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ Hierarchy Chart นะคะ Hierarchy Chart คืออะไรก็คือการวิเคราะห์และออกแบบระบบ ซึ่งจากที่เราเรียนผ่านๆมาค่ะ เอามาวิเคราะห์ให้มันเป็นระบบหรือเป็นเขาเรียกว่าการนำไปสู่เป็นตัวโปรแกรมมากขึ้น ให้เราเห็นภาพในการที่เราจะวางระบบเพื่อที่จะให้โปรแกรมเรามีความ safe มากขึ้นนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการเขียน Hierarchy Chart นะคะ อย่างของตัวอย่างอาจารย์เป็นระบบร้านรับฝากรถเหมือนเดิม อันนี้เป็นชื่อระบบของอาจารย์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าระบบของอาจารย์ทำอะไรได้บ้าง อาจารย์ก็แตกย่อยมานะคะ ทุกคนไฮเออร์ต้องเป็นลักษณะนี้นะ ห้ามเป็นก้อนเมฆหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องเป็นสี่เหลี่ยมเท่านั้น นี่คือสัญลักษณ์ของไฮเออร์นะคะ อันนี้ก็เป็นชื่อระบบอาจารย์ก็คือระบบรับฝากรถ ระบบของอาจารย์ทำอะไรได้บ้างนะคะ ตัวเลขพวกเลเวลเนี้ยยังไม่ต้องสนใจนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าระบบของอาจารย์ทำอะไรได้บ้างเนาะ 1ก็สามารถจัดการข้อมูลได้ 2 จัดการการรับฝากรถได้ และ 3 ออกรายงานการรับฝากรถได้ ต่อมาเราก็จะมาแตกย่อยอีก อันนี้การจัดการข้อมูล มันจัดการข้อมูลอะไรได้บ้าง อย่างระบบของอาจารย์ อาจารย์ก็มโนขึ้นมาว่าอาจารย์จะจัดการข้อมูลพนักงานนะ แล้วอาจารย์ก็จะจัดการข้อมูลลูกค้าด้วย เพราะว่าเรานึกถึงความเป็นจริง ระบบเรามีใครมาใช้งานบ้าง ของอาจารย์มีพนักงานกับลูกค้า ซึ่งไฮเออร์ตัวนี้มันเปรียบเสมือนการที่เราเป็นแอดมินจะจัดการให้ใครอยู่ตรงไหนเหมือนเป็นการวางหมากอะค่ะว่าใครอยู่ตรงไหนทีนี้การจัดการข้อมูล ข้อมูลพนักงาน ข้อมูลลูกค้าผ่านไปแล้วก็คืออาจารย์สามารถจัดการได้ ต่อมา 2 การจัดการการรับฝากรถของอาจารย์แตกย่อยมาเป็นอะไรได้บ้าง ก็แน่นอน process ของอาจารย์ก็จะมีการรับรถแล้วก็คืนรถ ก็เช่น อาจารย์สามารถจัดการการรับฝากรถได้ อาจารย์สามารถจัดการการรับคืนรถได้ อันนี้คือในระบบของอาจารย์นะคะ เราต้องมานั่งมโนว่าระบบของเราทำอะไรได้บ้าง ก่อนที่เราจะแตกเป็นไฮเออร์มานะ แต่ส่วนที่ 3 รายงานการรับฝากรถ รายงานการรับฝากรถคืออะไร ก็คือเปรียบเสมือนใบเสร็จทำไมของอาจารย์ถึงมีใบเสร็จ2ใบ เพราะว่าระบบของอาจารย์ เวลาลูกค้านักศึกษานึกถึงความเป็นจริงนะคะ เวลาลูกค้าเดินเข้ามา ลูกค้าเดินเข้ามาปุ๊บ อาจารย์ต้องมีใบรับรถให้เขาถูกไหมคะ เพื่อที่ว่าเวลาคืนเขาจะต้องเอาใบนั้นมาอันนี้เป็นใบแรกของอาจารย์ก็คือเป็นรายงานการรับรถ ต่อมาใบเสร็จใบที่2คือรายงานการคืนรถคืออะไรคะ ก็คือ อาจารย์จะออกใบเสร็จใบที่ 2 ก็ต่อเมื่อลูกค้ามาชำระเงินแล้ว เห็นไหมคะว่าแต่ละระบบไม่เหมือนกัน สมมตินักศึกษาเป็นระบบขายหนังสือคือขายขาดเลย ไม่มีการเช่าคืนนักศึกษาอาจจะออกรายงานแค่อันเดียว หรือออกใบเสร็จแค่อันเดียวนะคะ เพราะว่าของอาจารย์มันเหมือนมีเข้ากับมีออกเนาะ มันเลยต้องมีใบเสร็จ 2 อัน ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ระบบของนักศึกษานะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนอาจารย์นะ ทีนี้เรามาดู เส้นปะสีแดงอาจารย์แบ่งเลเวลไว้เห็น เขาจะเรียกแบบนี้นะคะ ชื่อระบบ อันนี้เขาเรียกว่าเลเวลที่1ไอ้เลเวลที่0ชื่อหัวระบบอันแรกเลย เขาเรียกว่าเลเวลที่0แถบทั้งแถบ แถบนี้นะคะ เรียกว่าเลเวลที่0ต่อมาแถบนี้ทั้งแถบช่วงนี้นะคะ ช่วงจัดการข้อมูลต่างๆ หรือรวมไปถึงรายงานการรับฝากรถเขาเรียกว่าเลเวลที่1ช่วงนี้นะเขาเรียกว่าเลเวลที่1ต่อมาติ่งสุดท้ายเขาเรียกว่าเลเวลที่2นักศึกษาอาจจะมี 3 4 5 เลเวลก็ได้แต่เวลานักศึกษาเอาไปเขียนเป็น DFD หรือ Data Flow Diagram อะค่ะ มันจะเยอะเพราะฉะนั้นอาจารย์เอายกตัวอย่างมาให้นี่3เลเวลพอก็คือเริ่มตั้งแต่เลเวลที่ 0 1 2 นะคะเลเวลจะเริ่มตั้งแต่เลเวลที่ 0 1 2 ไม่ใช่ 1 2 3 นะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มี3เลเวลเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอาจารย์เริ่มต้นจากที่ 0 1 แล้วก็ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมี3เลเวลเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู 1.1 เอ้ย 1.0 คืออะไรก็คือการจัดการข้อมูลก็มาจากเลเวลที่ 1 อันนี้ 2.0 คืออะไรก็คือมาจากเลเวลที่ 1 เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ในส่วนของ 2.0 แล้วก็ไล่มา 1.0 2.0 แล้วก็ 3.0 แต่อยู่ในส่วนของเลเวลที่ 1 เขาจึงเรียกว่า DFD Level 1 นะคะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนแตก ไฮเออเป็น DFD เลเวล 1 ของนักเรียนจะมีจากการข้อมูลจากการรับฝากรถแล้วก็รายงานนะคะ อันนี้ก็คือเลเวลที่ 1 จะมี 1.1 1.0 2.0 แล้วก็ 3.0 อันนี้คือเลเวลที่ 1 นะคะ ต่อมาเรามาดูเลเวลที่ 2 เลเวลที่ 2 ตัวอย่างการเรียกนะคะ DFD level 2 of process ที่ 1.0 ก็คือ 1.1 กับ 1.2 เนี่ยเป็นลูกของ 1.0 DFD คืออะไร DFD ก็คือย่อมาจาก Data Flow Diagram นะคะ ก็เป็น diagram ตัวหนึ่งอะค่ะที่เราใช้วิเคราะห์ระบบ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างการเรียก DFD level 2 of process ที่ 1.0 ก็แปลว่า e 1.1 กับ 1.2 เนี่ยมันเป็นลูกของ 1.0 ต่อมาถ้าเราจะเรียกช่วงนี้ช่วง 2.0 เราจะเรียกว่าอะไรคะ เราจะเรียกว่า DFD level 2 of process ที่ 2.0 ถูกไหมคะ เพราะว่ามันเป็นลูกของอันนี้ อันนี้ก็ไล่มาเลย DFD level 2 of process ที่ 3.3 เป็นลูกของใครแล้วก็ of process อันนั้นนะคะ เราต้องขึ้นต้นด้วย level แล้วก็ตามด้วย of process อันนั้นนะคะ เหมือนข้างล่างเป็นลูก ข้างบนเป็นแม่นะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องเรียกให้ถูกนะ เวลาแตก data flow diagram มันจะงง อย่างข้างบนเนี้ยมันไม่ยากหรอก มันไม่งง มันก็เพียงแค่เรียกว่า DFD level 1 level 1 มีอะไรบ้าง แล้วก็มี 1.0 2.0 3.0 แต่ทีนี้พอมาเป็นลูกที่จะหาแม่แล้วมันก็จะยาก ก็จะเรียกว่า DFD level 2 เนี่ย แถบเนี้ยเขาเรียกว่า level 2 of process ที่ 1.0 of process ที่ 2.0 และก็ of process ที่ 3.0 นะคะ อันนี้ก็คือการเขียน hierarchy chart นะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปแตกเป็น data flow diagram นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนงานส่งอาจารย์ เขียนระบบ เขียน hier ของแต่ละคนส่งอาจารย์นักศึกษาต้องเขียนได้อย่างนี้ จะไม่มีเขียนเลเวลมาให้อาจารย์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะดูเอง แต่อันนี้ที่อาจารย์แตกมาให้ เพราะว่าอาจารย์อยากให้นักศึกษาเห็นภาพนะคะ ว่าเขาเรียกว่าอะไร เวลาเขียนส่งแบบนี้นะคะ ให้นั่งมโนระบบตัวเองว่าระบบตัวเองทำอะไรได้บ้าง มโนนะว่าสมมติฉันทำระบบร้านเช่าหนังขายหนังสือ ฉันทำระบบร้านขายหนังสือ อันนี้ก็จะต้องเป็นระบบร้านขายหนังสือใช่ไหมคะทีนี้เราก็เปลี่ยนชื่อระบบ ทีนี้ระบบร้านขายหนังสือของเราเนี่ย เราก็มโนต่อไปอีกว่าเราจะทำอะไรได้บ้างอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างนี้เลยนะ ระบบร้านขายหนังสืออาจจะจัดการข้อมูลได้ จัดการข้อมูล การซื้อขายหนังสือ แล้วก็ใบเสร็จ จากนั้นเราก็มามโนอีกว่าไอ้ในการจัดการข้อมูลร้านขายหนังสือของเราเนี่ย มันจะจัดการข้อมูลใครบ้างอาจจะเป็นพนักงานหรือว่าเราอาจจะไม่มีพนักงานก็ได้ เราอาจจะจัดการข้อมูลลูกค้าคนเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาเขียน Data Flow Diagram อย่างที่อาจารย์บอก มันจะได้ไม่เยอะเนาะ ต่อมาเราก็มโนอีกว่า เราจะจัดการอะไรได้บ้างในร้านขายหนังสือ อาจจะจัดการการซื้อขายการขายหนังสือ การซื้อหนังสือก็ได้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นใบเสร็จ แต่การขายมันจะมีใบเสร็จอันเดียว เพราะว่ามันซื้อมาขายไปใช่ไหมคะ แต่อย่างของตัวอย่างอาจารย์อะอย่างที่อาจารย์เคยพูดไปแล้ว เพราะว่าอาจารย์ต้องมี2ใบ มันมีรับกับมีคืนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะ งานก็ตามนี้เลยนะคะ ให้นักศึกษาวาด Hierarchy Chart ระบบของตนเอง ก็นั่งมโนระบบมาว่า ฉันควรจะทำระบบอะไรและจัดการข้อมูลอะไร วิธีการจัดการข้อมูลใน Hierarchy Chart นะคะ นักศึกษาต้องจัดการข้อมูลให้ระบบ Safe State ที่สุดก็คือให้ระบบของเรา safe ที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่ซับซ้อนแล้วก็ไม่งง แล้วก็ถ่ายรูปเขียนใส่กระดาษนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งก่อนเวลาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเจอกันในเรื่องใหม่นะคะ สัปดาห์นี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Hierarchy Chart เนาะ